คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranromradio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตาเอเชียตะวันออก East Asia Watch กันเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศประเทศหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับ ประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ และในอดีตก็เคยเป็นประเทศมหาอำนาจและรุ่งเรืองมากๆ แต่วันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อประเทศนี้ด้วยซ้ำนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศที่มีชื่อว่าประเทศมองโกเลียครับ และแขกรับเชิญที่อยู่กับผมในวันนี้ได้แก่คุณณัฐิชาสุภมิตรพิบูลนะครับ นักการทูตปฏิบัติการกองเอเชียตะวันออก 3 กรมเอเชียตะวันออก คุณณัฐิชาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อหากเราจะพูดถึงมองโกเลียในฐานะ
ค่ะ
nation state หรือรัฐชาตินะครับ ก็เราอาจจะต้องมองย้อนไปที่ประวัติศาสตร์ของประเทศนี้นิดนึง คือถ้าเราดูมองโกเลียเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สภาพภูมิประเทศและภูมิศาสตร์ของมองโกเลียเนี่ยมัน สามารถอธิบายได้ด้วย background ของเราของรายการเราวันนี้นะครับ ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับว่า background ของรายการเราเนี่ยมีด้านล่างนะครับเป็นทุ่งหญ้าขณะที่ในบริเวณส่วนบนของภาพเนี่ย จะเป็นทะเลทราย ซึ่งนั่นหมายความว่าทรัพยากร การใช้ประโยชน์หรือ การนำพื้นที่ไปพัฒนาเนี่ยมันเผชิญกับความท้าทายนะครับที่อาจจะยากลำบาก
ค่ะ
และยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยคือเขาไม่ติดทะเลฮะหรือ
อืมใช่ค่ะไม่มีทางออก
ถ้าพูดก็คือเป็นประเทศ landlocked นะครับ ซึ่งเนี่ยมันหมายความว่าเป็นความยากลำบากของมองโกเลียในด้านการขนส่งอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากทางออกสู่ทะเล มองโกเลียไม่สามารถทำเองได้ เรา ถ้าเกิดเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยก็ลำบากแล้ว เพราะหมายความว่าเราต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้การต่อรองของเราเนี่ยมันอำนาจต่อรองของมันลดลงไปด้วย ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณณัฐิชาช่วยเล่านิดนึงนะว่า แล้ว ในความสัมพันธ์ไทยมองโกเลียเนี่ยไทยเราตระหนักถึงเรื่องนี้ใช่ไหมว่ามองโกเลียเขามีข้อจำกัดมีความท้าทายต่างๆที่เผชิญอยู่แล้วเราเข้าไปมีความสัมพันธ์เนี่ยเรามีโอกาสอะไรหรือว่าเราร่วมมืออะไรกับเขานะครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอบอกนิดนึงว่าประเทศไทยเองเราเนี่ยค่ะยังไม่ได้มีสถานเอกอัครราชทูตที่ตั้งอยู่ที่ประเทศมองโกเลียแต่ว่าเรามีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งที่คอย ดูแลกิจการที่เกี่ยวข้องกับมองโกเลียเนี่ยค่ะ แล้วก็สำหรับมองโกเลียเองเนี่ยค่ะเขามีสถานเอกอัครราชทูตที่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยหรือที่กรุงเทพของเราตรงถนนวิทยุนี่เองค่ะ แล้วก็ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตของเขาเนี่ยค่ะนอกจากจะดูแลประเทศไทยแล้วก็ยังมี พื้นที่ที่เขาดูแลเพิ่มเติมนั่นก็คือ เป็นอินโดนีเซียที่เมียนมาแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือมาเลเซียด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ คุณธรินได้สอบถามมา ถึง เรื่อง ศักยภาพหรือสาขาที่ ไทยมีความร่วมมือกับมองโกเลียแล้วก็ยังสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เนี่ยค่ะที่ผ่านมาเราก็มีความร่วมมือไม่ว่าจะเป็น ด้านการค้าการลงทุนหรือการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมระหว่างกัน ซึ่งมันก็ทำให้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชนด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่อง ด้านเกษตรกรรมที่เราก็มีความร่วมมือหรือว่าด้วยความที่ประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่เชี่ยวชาญด้านการเกษตรส่วนมองโกเลียเองเนี่ยก็เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านนี้ระหว่างกัน แล้วก็ยังมีด้านวิชาการที่มองโกเลียเองเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ยัง เรียกว่าเขาอาจจะพึ่งพาประเทศไทยค่อนข้างเยอะหน่อยซึ่งเราเองอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าโดย กรม ความร่วมมือระหว่างประเทศเองเนี่ยค่ะก็ได้ให้ทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับชั้นป.โทหรือว่าเป็นการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยค่ะ สาขาที่เราให้ความช่วยเหลือเขาก็อาจจะเป็นอย่างเช่นในด้านการทูตหรือว่าเป็นด้าน สาธารณสุขด้านเกษตรกรรมอะไรเงี้ยค่ะที่เราให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการกับทางมองโกเลียเองเนี่ยค่ะ
อืม อืมก็ถือว่าเป็นน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าไทยเองก็ได้แสดงบทบาทในฐานะประเทศที่เข้าไปช่วยสนับสนุน
อืม
การพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องวิชาการกับมองโกเลีย
ค่ะ
ผมทราบมาด้วยว่าในมองโกเลียเนี่ยคนไทยไม่ค่อยเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าคนมองโกเลียเนี่ยมาไทยเยอะ
ใช่ค่ะยังไม่ค่อยเยอะ
เออ
ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนที่มาทำงานที่ประเทศไทยเองเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะมาอยู่ในพวกองค์กรระหว่างประเทศค่ะอย่างเช่นพวก
อืม
UN ที่เขามี เป็น headquarter อยู่ในประเทศไทยค่ะ
อืมแล้วก็ไอ้ถ้าเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยผม จากที่ทุกท่านทราบว่าล่าสุดรัฐบาลเราได้มีมาตรการนะฮะ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวจากมองโกเลียเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยไม่ต้องรับการตรวจลงตาซึ่งนั่นหมายความว่าเรามองว่านักท่องเที่ยวจากมองโกเลียเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ ใช่ไหมครับในการที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเราที่เกิดจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
เมื่อพูดถึงตัวเลขแล้วอยากจะต้องให้คุณณัฐิชาช่วย บอกนิดนึงว่าแล้วไอ้การค้าระหว่างไทยกับมองโกเลียเนี่ย คือจริงอยู่ที่เรามีความร่วมมือกับมองโกเลียในหลายด้านมากเลยแต่ทีนี้เนี่ยเราในเรื่องการซื้อการขายการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ไทยกับมองโกเลียเป็นยังไง มองโกเลียเนี่ยเขาขายอะไรให้เราแล้วเราขายอะไรให้เขา นะครับ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงตัวเลขทางการค้าแล้วเนี่ยค่ะมองโกเลียเอง มูลค่าการค้าระหว่างไทยกับมองโกเลียอาจจะยังไม่มากนักเมื่อเปรียบเทียบกันกับประเทศอื่นๆก็เมื่อของปี 2565 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 53 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่ามองโกเลียเองเนี่ยค่ะถือเป็นคู่ค้าอันดับที่ 126 ของไทย แล้วก็ ถ้าพูดถึงสินค้าที่เราส่งออกไปที่มองโกเลียเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระดาษรถยนต์ แล้วก็มีสินค้าเกษตร หรือว่ามีน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสินค้าสำคัญ แต่ในทางกลับกันสิ่งที่เรานำเข้ามาจากมองโกเลียเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกสินแร่โลหะค่อนข้างเยอะเนื่องจากมองโกเลียเองเนี่ยค่ะเป็นประเทศที่มีทรัพยากรด้านแร่ธาตุค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพวก ทองแดงถ่านหินยูเรเนียมเนี่ยค่ะหรือยูเรเนียมเองก็เป็นหนึ่งใน แร่ธาตุที่ใช้เป็นพลังงานในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยค่ะ
อืม นิวเคลียร์คาร์บอนต่ำคือสิ่งที่มองโกเลียเขาใช้นะครับในปัจจุบันในการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ
ใช่ค่ะ
ทุกท่านอาจจะพอตามข่าวท่านจะทราบว่ามองโกเลียเนี่ยเขาพยายามที่จะ ทำให้กลุ่มลูกค้าของเขาหลากหลายหรือภาษาอังกฤษที่ว่า diversification นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมีเศรษฐกิจแบบพึ่งพาใครคนหนึ่งที่ทำให้เขาสูญเสียอำนาจต่อรองในทางการค้าไป ซึ่งแร่ยูเรเนียมเนี่ยถือว่าเป็นสินแร่สำคัญ อย่างที่คุณนริชาบอกไป ใช้ในการผลิต นิวเคลียร์คาร์บอนต่ำนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยวาระเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนเนาะทุกคนอยากจะทำอะไรที่มัน go green หมดใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ความต้องการหรือ demand ของตัวยูเรเนียมเนี่ยมันก็เลยมาก ซึ่งมองโกเลียเนี่ยเขาก็เก่งเขาใช้ตรงนี้มาเป็น ตัวที่ใช้ในการ
จุดขาย
shape ความสัมพันธ์เขากับประเทศต่างๆได้
อืม ได้ค่ะ
ซึ่งรวมไปถึงประเทศมหาอำนาจด้วยนะครับ คือจากข้อมูลของคุณนริชาเนี่ยมองโกเลียเนี่ยมีปริมาณสำรองของแร่ยูเรเนียมกว่า 6,500 ตันนะฮะซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ พยายามดึงดูดการลงทุน จากต่างประเทศนะครับในอุตสาหกรรมดังกล่าว ทีเนี้ยคนในเรื่องของการค้าเนี่ยมันอาจจะฟังดูไกลตัวนิดนึงเรามาขยับไปเรื่องใกล้ๆตัวหน่อย เรื่องการท่องเที่ยวคุณอนิชาเคยไปมองโกเลียไหมฮะ
อืม ส่วนตัวเองยังไม่เคยไปมองโกเลียนะคะแต่ก็ตั้งตารอวันที่จะได้ไปเที่ยวที่มองโกเลียค่ะ
ครับผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นว่ามองโกเลียเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบ
<chuckles> อืม
โนแมดนะฮะที่
ค่ะ
การ พักอาศัยแบบอาจจะพูดว่าไม่มี แหล่งที่พักอาศัยที่ชัดเจนวิถีชีวิตของชาวโนแมดที่เป็น วัฒนธรรมของชาวมองโกเลียเนี่ยเขามีการย้ายถิ่นฐานในพื้นที่ตลอดเวลานะครับทีนี้เนี่ยเราอาจจะมาพูดถึงเรื่องสาขาที่เกี่ยวข้องก็คือการท่องเที่ยว ตอนนี้เรามีอะไรเรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมกับมองโกเลียบ้างครับ
ก็อย่างแรกนะคะก็คือเที่ยวบินตรงระหว่างไทยกับมองโกเลียหรือว่ากรุงเทพกับเมืองหลวงของเขาก็คืออูลานบาตาร์นะคะก็ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยค่ะมันยังเป็นการบินตรงเฉพาะช่วงฤดูกาลก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวของมองโกเลียประมาณ
อืม
เดือนพฤศจิกายนจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์
อืม
ของทุกๆปีแต่ก็ระหว่างนั้นก็จะมีเป็นเที่ยวบินที่บินไประหว่างกันแต่มันอาจจะต้องไปหยุดแวะพักที่บางประเทศหรือว่าบางพื้นที่ก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ แต่ว่าทางเราก็พยายามผลักดันให้มันเกิดเที่ยวบินตรงระหว่างกันตลอดทั้งปีเพื่อที่ว่าประชาชนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะเราจะได้ไปมาหาสู่กันได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าสำหรับผู้ประกอบการเองที่ต้องการมองหา โอกาสในการไปลงทุนทั้งระหว่างไทยและมองโกเลียด้วยกันเองเนี่ยค่ะก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมครับ ผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องเป็นลูกค้าของสายการบินนี้แน่นอนที่จะเดินทางไปอุลานบาตาร์นะครับทีเนี้ย
ค่ะ
ผมทราบมาว่าไทยเองก็มีความร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือ
อืม
แก่มองโกเลียในเรื่องการท่องเที่ยวด้วยอยากให้คุณณนิชาช่วยลงรายละเอียดเรื่องนี้นิดนึงนะครับ เป็นการให้ความร่วมมือผมเข้าใจว่าเป็น3ฝ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะก็ สำหรับโครงการการพัฒนา การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในลักษณะ3ฝ่ายเนี่ยค่ะมีไทยมองโกเลียแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเยอรมันที่เข้ามา ร่วมมือกันแล้วก็เป็นการ เหมือนพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวโดยการดึงให้คนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนซึ่งตรงกับกระแส ในโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะที่พยายามผลักดัน เรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนโดยโครงการนี้เนี่ยค่ะมันก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวอย่างแนวปฏิบัติจากสำนักงานกิจการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติหรือว่า United Nations Department of Economic and Social Affairs เนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็มีบทบาทนะ
ค่ะ
บทบาทมากเลยด้วยในการที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวกับมองโกเลีย ทีนี้เนี่ย เราเห็นแล้วแหละว่าไทยทำอะไร แต่ ถ้าเป็น คนก็อาจจะคิดว่าแล้วเราใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับในการที่จะไปผลักดันความร่วมมือต่างๆทั้งเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องการเมืองหรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจการค้า อยากให้คุณณนิชานะครับช่วยอธิบายนิดนึงว่ากลไกความร่วมมือหรือก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเครื่องมือนั่นแหละที่ประเทศไทยนะครับใช้ในการที่จะผลักดันประเด็นต่างๆที่ไทยเห็นว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบัน ครับ
ก็หลักๆเลยเนี่ยค่ะก็จะเป็นกลไก หารือความร่วมมือทวิภาคีระหว่างไทยกับมองโกเลียเองเนี่ยค่ะที่เราใช้เป็นเหมือนช่องทางหรือการประชุมหลักในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างสองฝ่ายหรือใช้เป็นพื้นที่ที่เราจะผลักดัน ผลประโยชน์ต่างๆของไทยไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าด้านเศรษฐด้านการลงทุน ด้านการท่องเที่ยววัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนระหว่างกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นเหมือนกลไกการหารือทางด้านการค้าที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยค่ะเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลักในการคอยดูแลซึ่งในเวทีนี้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการหารือที่เกี่ยวข้องกับการค้าโดยตรงเลยว่าทำอย่างไรทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันเพิ่มการลงทุนระหว่างกันให้ได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
ถ้าเราลงมาถึงระดับประชาชน ไทยกับมองโกเลียเนี่ยก็ยังมีกลุ่มมิตรภาพสมาชิก
ค่ะ
รัฐสภาไทยมองโกเลียด้วยนะครับรวมไปถึงมีสภาบ้านพี่เมืองน้องระหว่างสภาของกทม
ค่ะ
กับกรุง
อุลานบาตา
สภากรุงอูลานบาตานะครับซึ่งก็จะตั้งมากว่าแบบ20กว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่ปี2542นะครับรวมไปถึงกรุงเทพเรา
ค่ะ
เป็นบ้านพี่เม
เมืองพี่เมืองน้อง
ืองพี่เมืองน้องกับกรุงอูลานบาตาด้วย นะครับซึ่งแน่นอนว่า ก็น่าจะไม่ใช่แค่นี้นะฮะเดี๋ยวในอนาคตผมเชื่อว่า ความสัมพันธ์ในระดับประชาชนระหว่างไทยกับมองโกเลียเนี่ยก็น่าจะเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมทราบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ระหว่างการ หารือใช่ไหมทาบทามหารือในการที่จะ จัดตั้งบ้านพี่เมืองพี่เมืองน้องอีกเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าจะเป็นเมืองไหนเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม ในช่วงปีนี้นะฮะ ปี 2567 นะครับเป็นปีที่ถือว่าสำคัญ
67 ค่ะ
นะครับเพราะถือว่าเป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์ไทยมองโกเลีย50 ปีนะครับ เลยอยากให้คุณณนิชาในฐานะเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่รับผิดชอบเกี่ยวกับมองโกเลีย อาจจะช่วย บอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าใน50 ปีของการครบรอบความสัมพันธ์ไทยกับมองโกเลียเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศในฐานะหน่วยงานหลักของไทยตัวแทนของประเทศไทยเนี่ย เราตั้งใจที่จะ เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ในโอกาสนี้ยังไงนะครับผม
ค่ะก็ในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์นะคะไทยมองโกเลีย 50 ปีนี้เนี่ยค่ะก็ทางกระทรวงเองก็ มีแผน ที่ จะ ไปเข้าร่วมกันประชุมกลไกหารือทวิภาคีครั้งที่ 3 ซึ่งทางมองโกเลียเองเนี่ยค่ะก็เสนอตัวที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดที่กรุงอุลานบาตานะคะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการหารือระหว่างกันอยู่นอกจากนี้ก็อาจจะมีเป็นกิจกรรมที่ทางด้านวัฒนธรรม ระหว่างกัน หรือว่าอย่างที่ผ่านมาก็จะมีการจัดเทศกาลไทยที่กรุงอุลานบาตาเองเนี่ยค่ะโดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งของเราก็ปีนี้ก็คาดหวังว่ามันอาจจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ครั ก็คนไทยเราก็สบายใจแล้วนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ได้ดำเนินการเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสดังกล่าวอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราก็คาดหวังด้วยแหละว่าฝ่ายมองโกเลียเขาก็จะ รับรู้นะฮะถึงความตั้งใจอันดีของกระทรวงของประเทศไทยโดยรวมนะครับที่จะ รักษาแล้วก็ต่อยอดความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะครับทีนี้เราพูดถึงปัจจุบันแล้ว อนาคตล่ะอนาคตระหว่างความสัมพันธ์ไทยมองโกเลียเนี่ย มัน แนวโน้มเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงแล้ว ในระดับประชาชนเนี่ยประชาชน ในฐานะคนไทยคนหนึ่งเนี่ยประชาชนก็อาจจะตั้งคำถามแหละว่า แล้วฉันประชาชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์อะไรจากการดำเนินความสัมพันธ์ไทยมองโกเลียบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศคืออะไรอันนี้อาจจะต้องให้คุณณนิชาช่วยอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าผลประโยชน์ของประเทศไทยจากการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยมัน ร้อยเรียงลงมาถึงระดับประชาชนได้ยังไงนะครับ
ค่ะก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมองโกเลียเองเนี่ยค่ะก็ในอนาคตก็น่าจะยังคงราบรื่นแล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนากระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีสาขาความร่วมมือต่าง ที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีกค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวก็ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้าการลงทุนหรือว่าการที่จะกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชนด้วยกันเองอย่าง ที่ได้กล่าวไปเนี่ยค่ะเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างกันเองเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คิดว่าประชาชนเองเนี่ยค่ะน่าจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้มากที่สุดมันอย่างเช่นการที่ กระทรวงเองเนี่ยค่ะพยายามเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ผลักดันให้เกิด เรื่องของการบินเที่ยวบินตรงระหว่างกันมากขึ้นเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เกิด การไหลเข้ามาของนักท่องเที่ยวระหว่างสองฝ่ายเพิ่มกันมากขึ้นซึ่งผู้ประกอบการชาวไทยเองเนี่ยค่ะโดยเฉพาะทางภาคบริการหรือจริงๆภาคการผลิตเองด้วยเนี่ยค่ะก็จะได้รับผลประโยชน์จาก การเข้ามาของรายได้จากนักท่องเที่ยวแล้วก็จะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยของเราเองเนี่ยค่ะมันสามารถเติบโตไปได้ด้วยกระทรวงการต่างประเทศโดยกรมเอเชียตะวันออกของเราเองเนี่ยค่ะก็จะมุ่งมั่นในการที่จะ ทำงานผลักดันความร่วมมือ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเองและก็ในระดับประชาชนเองให้มันแน่นแฟ้นต่อไปยิ่ง ยิ่งขึ้นไปเพื่อที่ จะ ตอบสนองให้ผลประโยชน์ของทั้งรัฐบาลทั้งสองฝ่ายประโยชน์ประเทศทั้งสองฝ่ายแล้วก็เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศด้วยเช่นกันค่ะ
ข้อมูลกับทุกท่านนะครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศทางสถานเอกอัครราชทูตที่เกี่ยวข้องนะครับเราได้ดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าสิ่งที่พวกเราดำเนินการเนี่ย มันส่งผลประโยชน์ไปถึงทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับและก็วันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ